สู้โกงไม่ได้
ระวัง
ต้องให้พระเอกจัดการ ไม่ยังไม่เข้าข้างเลยเวนเอ้ย
อย่าหาอย่าเฮ้ยมึงอย่ามาซ่าและกล้ามาห้ามเพจสอนรามเดี๋ยวมึงจะเหลวมันจะนุ่งเดี๋ยวมึงต้องเสร็จน้ำตาต้องเล็ดลินลางบึ้ย
ดีเหลือเกิน
แล้ว โกนส้นตีนนักลืมกรสิมึงอ่ะ
เฮ้ยหมูจะหาม มึงอย่าเอาคานก็มาสอด คนเขาจะกอด มึงอย่ามากัน ถอยไปเถอะ เฮ้ย กูสงสาร อย่าได้มีการขัดขวาง แม่หวังชิมบ้าง เพราะหวังอร่อย ให้ศรรามอย่ามาคอยขวางอ่ะ
นี่ มันจะเมื่อกี้นี่มันจะไล่ดวงแก้วออกจากคณะ
กูไล่ออกหมดอะศรรามด้วย
นี่ป้ายคณะเขา
ภาพที่เห็นจำเป็นต้องห้าม เรียกชื่อศรรามรับรู้ น้ำเพชรพี่กูศรราม จึงได้มาห้ามมาขวาง ไอ้เบลบ้า ใจเด็ด
แน่นอน
มาทำทุเรศร้ายเหลือ ปั๊มน้ำเพชรลูกท่าเรือ เราเตือนควรเชื่อกันบ้าง
กูคนดื้อ
จะใช้ท่าเรือหรือไอ้เสือร้าย
ครับ
เลิกแล้วกูไม่จ่ายกระตัง
โอ้โหเฮ้ยมันลำเยอะเย้ยแหม
วิชามันเยอะ
วิชาจะล้นแล้วมึงอะ
เอามา
ปล่อยมัน เดี๋ยวมันเหนื่อยมันหยุดเองปีภาครู้นะเออปล่อยมัน เดี๋ยวมันเหนื่อยมันหยุด โอ้โห
อะ
ครูกูเยอะ
เชิญ อันนี้เก็บกดจากที่บ้านมาใช่ไหมเนี่ย
มา
แล้ว
อ้า
อ้าวอ้าว
อ้าอ้ายโอ๊ยตายแล้วตายตายตายอ้ายโอ๊ยตายแล้วตาย
เอาจริง
โอ๊ย
ๆ ไป
อะไรเนี่ย
ต้องโดนแทงทำมั่งมึงอะทำไม
เอาออกก่อน
ทำไม
ไปไม่ได้
มึงก็ไปซะอย่างนี้แหละสามเล่มนี่แหละไป
ขาอย่างนี้ได้ยังไงหรอก
ไม่เอาออกเหรอ
มันเสียว
มันเถียว
เสียวโอ้
นี่มึงเสียวจริงปะเนี่ย
เสียวเจ็บเจ็บ
เจ็บใช่ไหม
เจ็บเจ็บ
เดี๋ยวค่อยๆเอาออกกันนะ
โอ๊ยป้าโอ๊ยป้าป้าอย่าทำหมาป้า ป๋า
สับเยอะซะด้วยนะ
สับมึงก็แน่โอ้ยป๋าโอ้ยป๋าป๋าป๋าโอ้ยโอ้ยป๋าโอ้ยหลุด
โอ้โหเสียวนะ
ป๋าหลุดทีอ่ะ
อ่ะเอาเปลี่ยนบ้างเดี๋ยวา
เปลี่ยนอะไรกัน
ไม่เอาภาษาไทย
แล้วภาษาไทย
อืม
เอาอะไรอ่ะ
เขมร
โอ้โหเขมรด้วย
เออ
เอาเอาพอ
ร้องแบบเขมร
พอได้
พอได้นะ
ประ
ปะนี่แปลว่าอะไร
ปานี่แปลว่าอย่า
ยาออ
ปะประ ประอย่างยี่สิบสี่ชั่วโมง
ทำไมอะงานลิเกไม่มี
แย่แล้วบอก
แย่
น้องเพชรชอบ
เอ้ยเขาหลับจริงมั้ยเนี่ยเฮ้ย
ชอบว่าชอบเขาชอบปะ
เอาชอบปะ
ผัวเขาก็ปะทั้งวันเลย
เออ
ร้านนี้เหรอ
ปะยาง
เออเดี๋ยวออกเดี๋ยวออกเมียจ๋าวันนี้ยาแฝกปะทุกวันเลยชิบหาย
มึงจะไปพูดทำไมเขาไม่รู้
กูจะไม่รู้แล้วแหมแล้วเติมลมธรรมดาไม่ได้เลย ต้องเติมไนโตรเจน ไอ้เจ๊ผายโอ้ปะประเออเมียงปองประโออประออย
อันนี้ไม่เอาเขมรแล้ว
ยอย เอาเลยกัน
เอาจีน
หายนี่หลายใจ
เออ ภาษาจีน
เอาจริงด้วย
จีน
เฉวโตสวะ
แปลว่าอะไรฉอยจอยแต่ว่า
อย่าดึงแรงนะฉันเจ็บสุดๆเลย
มันยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
ประมาณนั้น
เอาเอา
เฉวะตสวะสวะโอ้แฉบเว้ยแฉบแฉบแฉบโอ้แฉบเว้ยโอ้แฉบเว้ยโอ้ยแสบเว้ยกูพูดอยู่เนี่ยแฉบเว้ยแฉบเว้ยเนี่ย
กูก็นึกว่าภาษาจีน
จีนอะไรล่ะถลอกหมดแล้ว ไปเอาหัวกันชอบ ชอบเล่นมุกผัวปะยางชอบ ไปแล้ว
แล้วเขาก็ไปทะเลาะกันหลังโรงอีก มึงดิ มันไปแล้วพวกท่าน
คุณเชียง.